เราอยู่ที่ฝั่งแม่โขง <laughs> ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวดู อู้ นั่นไง ฟอร์จูนเรา ฟอร์จูน ฟอร์จูน วิวโขง ฟอร์จูน เราอยู่ชั้น 5 ตอนนี้เรามาอยู่ตรงข้าม เราอยู่ฝั่งลาวแล้ว เรามาอยู่ฝั่งลาวแล้ว ฝั่งลาวตรงข้ามเมื่อคืนนี้เลย มาร้านปิ้งไก่ <coughs> แล้วส่งมาทานข้าว ปิ้งไก่ หอมมาก หอมมาก ร้านปิ้งไก่มาเบิ่ง มา มาด้วยกัน